สวัสดีครับ วันนี้ครูเดช SD นะครับจะมา แนะนำการใช้สื่อนะครับในการ จำลองนะครับสถานการณ์ การทดลองนะครับ อพอดีครูเดช SD นะครับได้มีโอกาสไปได้มีโอกาสสอนในรายวิทยาวิทยาศาสตร์นะครับวิทยาศาสตร์ ชั้นปีที่สาม นะครับซึ่งปีนี้ก็ถือว่าเป็นหลักสูตรใหม่ นะครับ อพอดีมีปัญหาในเรื่องของการทดลองเกี่ยวกับการหักเหของแสง นะครับเพราะว่าอุปกรณ์เราไม่เพียงพอ ก็เลยไปค้นพบนะครับเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์อยู่เว็บไซต์หนึ่งนะครับเป็นเว็บไซต์ที่ เขาออกแบบ นะครับไว้ ในการ ทำการออกแบบแล้วก็การใช้งานสถานการณ์จำลองแบบมีปฏิสัมพันธ์นะเพื่อนำไปสู่การสร้างความเข้าใจทางด้านวิทยาศาสตร์ ก็ อย่างน้อยก็ ทำคลิปไว้ก็เพื่อ ให้ตัวเองไม่ลืมก็แล้วกันนะครับไม่ลืมหรือท่านใดที่สนใจก็สามารถ เข้ามาดูได้นะครับ ผมก็เพิ่งทราบนะครับเว็บนี้นะครับในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นแล้วก็ไปที่ Google นะครับ หรือไป Safari นะครับของ iPad นะครับสืบค้นนะครับพิมพ์ เว็บที่เขาสร้างนะครับ Phet นะครับนี่นะครับนี่ ชื่อเว็บนี้นะครับ Phet dot colorado dot edu edu นะครับ อันนี้เป็นเว็บไซต์ ที่เขาออกแบบสถานการณ์จำลองไว้นะครับ ถือว่าดีมากนะครับดีมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นเว็บไซต์ที่ มีทุกสาขานะครับมีทุกสาขาฟิสิกส์เคมี คณิตศาสตร์โลก ของเราชีวะนะครับ เคนฟิสิกส์นะครับอยู่ในเรื่องของม สาม ก็จะเป็นแสงนะครับเกี่ยวกับแสงที่ผมไป ค้นพบและก็ กำลังเรียนรู้วิธีการใช้ สถานการณ์จำลองของ การออกแบบการทดลองของเว็บนี้นะครับ ก็เลยทำเป็นคลิปไว้ เพื่อให้ตัวเองนะครับไม่ลืม นะครับมีโอกาสก็จะเข้ามาศึกษา ในโอกาสต่อไปนะครับ ผมลองใช้แล้วนะครับเมื่อกี้นี่จากความเร็วของเน็ตก็ ใช้ได้แต่ว่าตอนนี้เน็ตเน็ตจะช้าๆแล้วนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตนะครับถ้าเน็ตเร็วก็จะทำให้เรา ใช้งานได้ดีนะครับ เราเลือกภาษานะครับเลือกภาษาได้นะครับภาษา นี่คือหน้าตาของเว็บไซต์นะครับ ก็ลองเข้าไปใช้ดูนะครับ ผมก็ เพิ่งค้นพบเว็บนี้เหมือนกัน นะครับ <coughs> ก็ลองใช้ <coughs> ไม่กี่เรื่องเองนะครับ ก็ยังไม่ชำนาญเท่าไหร่ นะครับ นี่ก็หน้าตาของเว็บนี้นะครับ ลองเข้าไปใช้ดูนะครับ ลองเข้าไปใช้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ คงมีแค่นี้นะครับ ลองเข้าไปใช้ดูนะครับ เพราะว่าเน็ต ตอนที่ผมนำเสนออัดคลิปนี่มันช้า อย่างน้อยก็เรารู้จักเว็บแล้วก็ลองไปใช้ดูนะครับ ขอบคุณครับ